สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอวิกา ทองเรือง รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองสี่แปดหกศูนย์ ค่ะ สำนักวิชาการจัดการ สาขาบริหารธุรกิจการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ เอ ไอ ย่อมาจาก Artificial Intelligence หรือที่แปลเป็นไทยว่าปัญญาประดิษฐ์ เป็นระดับขั้นหนึ่งในวิทยาการคอมพิวเตอร์ เอ ไอ คือเทคโนโลยีสมองคอมพิวเตอร์ที่สามารถคิดได้เหมือนมนุษย์ พื้นฐานของ เอ ไอ ก็คือเทคโนโลยีที่ถูกออกแบบให้มีระบบการทำงานเหมือนการทำงานของสมองมนุษย์ เอ ไอ ที่ใช้กันในวงกว้างทุกวันนี้ ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะเลียนแบบการทำงานเหมือนกับสมองมนุษย์ซะทีเดียว แต่มุ่งหวังก็คือ output ของ เอ ไอ สามารถตอบโต้กับผู้ใช้โดยตรง ปัจจุบันซอฟต์แวร์ต่างๆ ตัวที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ นั้น ต่างก็ต้องการให้ผู้ใช้รู้สึกเหมือนว่าตอบโต้กับมนุษย์ด้วยกันมากที่สุด เอ ไอ ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ก็เหมือนกับมนุษย์ที่เกิดใหม่ ต่างก็ต้องเรียนรู้นำมาประยุกต์ใช้ การเรียนรู้ของ เอ ไอ ก็เหมือนกับมนุษย์ คือการรับรู้ข่าวสาร ข้อมูล แล้วนำมาประมวลผล จากนั้นก็จัดเก็บเพื่อประยุกต์ใช้ในอนาคต ยกตัวอย่างแนวทางการเรียนรู้ของ เอ ไอ ก็จะเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เคยไปจับเตาแล้วรู้สึกร้อน สมองก็รับรู้ความเจ็บปวด จดจำ แล้วก็จะไม่ทำเช่นนั้นอีก ยกตัวอย่าง เอ ไอ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เมื่อถึงเวลาพักผ่อน หลายคนก็เลือกดู Netflix หลังจากเลิกงานหรือเลิกเรียน หรือในวันหยุด เทคโนโลยี เอ ไอ ผู้อยู่เบื้องหลังการแนะนำหนังหรือซีรีส์ที่เราสนใจ โดยการเก็บข้อมูลจากประวัติการดู นักแสดง ระยะเวลาการดูหนังเรื่องนั้น และอื่นๆ จากการสำรวจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังหรือซีรีส์ที่เราดูใน Netflix นั้นมาจากระบบแนะนำนั่นเอง เรียกได้ว่า เอ ไอ อยู่ในทุกๆการใช้ชีวิตของเรา ตั้งแต่ตื่นนอน เดินทาง ทำงาน จนถึงตอนพักผ่อน โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว เทคโนโลยีนั้นช่วยนำเอาความสะดวกให้กับมนุษย์มากมาย กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คน จนไม่สามารถนึกภาพออกได้เลยว่า ถ้าเราปราศจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่เรียกว่า เอ ไอ แล้ว เราจะอยู่กันยังไง
Warning.